สวัสดีครับคุณผู้ชมในช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าศิลปิน เคป๊อป สัญชาติเกาหลีได้ถูกเลือกเข้ามาในการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังระดับโลก แต่ถ้าว่าเรายังเห็นลิซ่า แบล็คพิงค์ศิลปินสัญชาติไทย ก็ได้ถูกเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ดังเช่นกัน ล่าสุดลิซ่า แบล็คพิงค์ก็ถูกเลือกให้เป็นแอมบาสเดอร์หญิงคนแรกในเอเชีย ให้กับแบรนด์ดังวิสกี้ชื่อดังระดับโลก และก็เป็นเรื่องจริง เพราะไม่ว่าลิซ่าจะหยิบจับอะไรทุกอย่าง เช่น เสื้อผ้า เครื่องสำอาง เพียงไม่กี่วันก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องถล่มทลาย ต่อมาก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้ว ล่าสุดทางเพจ Blackpink Thailand ได้โพสต์ภาพน้องลิซ่าได้ถือวิสกี้ดังยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ที่ลิซ่าได้เป็นแอมบาสเดอร์นั่นเอง ซึ่งต่อมาก็ได้มีการสั่งให้ตรวจสอบคนที่โพสต์ภาพนี้ว่าเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรา สามสิบสอง พรบควบคุมแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยเป็นประเด็นร้อนว่าโพสต์ไม่ได้เหรอ ซึ่งต่อมาภาพนี้ก็ได้โพสต์ต่อๆกันไป ส่วนมากแฟนคลับของน้องก็ได้โพสต์ต่อๆกันไปไปเรื่อยๆ ซึ่งในประเทศไทยเป็นการผิดกฎหมาย จึงอาจจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีความผิด แต่มีความผิดทางโฆษณา เพราะภาพนี้เป็นภาพที่น้องลิซ่าถ่ายที่ต่างประเทศ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ และล่าสุดภาพนี้ก็ได้ลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทางแฟนคลับของน้องลิซ่าต่างๆก็ได้ออกมาพูดถึงรูปที่ออกมาว่าเป็นการโพสต์ไม่ได้เป็นการโฆษณาแต่อย่างใดเลย เพื่อให้ทราบเกี่ยวกับผลงานของน้องลิซ่านั่นเอง ทำไมถึงไม่สนับสนุนคนไทยที่ไปสร้างความเป็นไทยในระดับโลก